ขอบสนาม top10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 จังหวะเซฟโคตรเจ๋งประจำซีซั่น 2015 ถึง 2016 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 มาด้านซ้ายจ่ายเข้าในยิงใส่ระยะเผาขนกลับชนมือนั่นคือไม่เข้าต้องเอาไว้วันหลังฮะดูภาพช้าครับไหลมาหน้าประตูดูไม่น่ารอดดันต้องจอดเพราะปลายมือเพราะนี่คือปีเตอร์เช็ค อันดับ 9 โยนยาวโค้งขวาเข้าหากระบาลทะยานไปโหม่งหวังส่งบอลไปนอนตะข่ายเจอปัดได้ด้วยปลายมือฮะดูอีกทีครับโหม่งจ่อๆล่อไม่เกิน7หลาดันฆ่าไม่ตายเสียดายอย่างที่สุดเจอหยุดไว้ได้ อันดับ 8 เหยียบจมมิดไม้ไปไวเยี่ยงสาย 8 แล่นบอลผ่านมาเข้าขาพี่โดบาโวเซฟได้สบายพร้อมบอกนายยังห่างไกลว่ะดูครับยิงแบบนี้ปกตินี่ตุงตะข่ายแต่นี่ใช้ร่างกายเข้าแลกหน้าไม่แหกก็บุญแล้วพี่ อันดับ 7 แย่งกันหม่งบอลจะลงหลังเส้นเห็นแล้วเยี่ยวแทบเล็ดแต่พี่แกเสด็จมารับทันเฉยเลยฮะโอ้โหดูภาพช้าครับโหม่งเข้าไปจะไหลเข้าอยู่แล้วแจวตีนมาเซฟเส้นยาแดงผ่าแตกแผดเผาหัวใจคนดูบอกกูดิอดได้ตังเลยเช็ดเค อันดับที่ 6 ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงแต่แม่งปัดได้นี่นายใช้ของดีหรือมีตะกรุดขุดมาแบ่งกันบ้างดิวะดูครับซัดแบบนี้ปกติต้องมีสามเหลี่ยมแต่พี่ฮาร์ดใจเหี้ยมพรีเมียมกว่าคว้าไว้ได้สุดท้ายไม่มีอะไรครับ อันดับ 5 เปิดมุมเข้ามาเล่นท่าเอาหัวยิงจะวิ่งเสียบเสาเอามือไปปัดไอสัตว์ไม่พ้นจะโดนซ้ำก็เลยต้องทำแบบนี้ฮะตะครุบแม่งนี่ฮะเปิดโค้งมาเข้าศีรษะปะทะแรงบอลจะนอนหลังเส้นเห็นปุ๊บตะครุบปั๊บงับได้ทันท่วงทีช็อตนี้แกตาไวจริงๆอันดับ 4 พี่พาเย็ดเสด็จเปิดบอลตะเลิดลอยมาซัด5หลาไม่น่าเกินยังเมินที่จะปล่อยไปตาแกไวเยี่ยงเหี่ยวเขี้ยวเป็นที่สุดฮะดูกันอีกทีครับพี่แกเปิดทางเรียบเนียบมากซัดปากโคตรใกล้ยังไปเซฟทันมันแดกกาวเป็นอาหารเช้าก่อนไปเรียนหรือเปล่าวะเนี่ย อันดับ 3 ข้ามมาที่พี่เหยินเทียบเชิญให้เมสซี่ขยี้เต็มเท้าแต่ไม่เข้าประตูดูหน้าแกตกใจบอกทำไมมึงเซฟได้วะ นี่ฮะซัดเฉียวหน้ารามอสหวังไปจอดที่ตะข่ายกลับกลายเป็นปลายนิ้วปลิวมาปัดไอสัตว์มึงอด อันดับ 2 ลัดเลาะเข้ามาพาโกเหวอเจอโยนหนีพี่แกมงเต็มที่หน้านี่หันพลันเห็นดาวสกาวใจยิงใส่อีกทีพี่ก็ยังเซฟได้โอ้โหใช้หน้าเซฟก็เทพแล้วเจอโกแจวพุ่งมาปัดงัดออกไปอะไรมันจะเหนียวป่านนั้นวะเนี่ย อันดับหนึ่งมาถึงซัดแสกหน้าหวังคาที่แต่พี่โกเทพปัดบอลเช็ดคาและอุทานว่าเช็ดแค่กูรับแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ยดูครับซัดแบบนี้ปกติต้องตะข่ายกระเพื่อมหน้าเลื่อมใสในความสามารถของพี่แกจริงๆยิงแบบนี้ยังจะมีเซฟเทพเป็นที่สุดครับ และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยฮอนเกม MOBA ขวัญใจมหาชนคนไทยและทรูมันนี่บัตรเติมเงินอันดับหนึ่งตลอดกาลอย่าลืมนะครับชาวฮอนคนไหนอยากมันถึงใจใส่เต็มเสียงเยี่ยงเต็มข้อก็ซื้อกันได้ไวๆนี้ และกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่
Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.